การเนาะอ่า การสลิกากดสีขาวตรงกลาง เท่าไหร่คะสิบเก้าค่ะ
ครับ
ค่ะ
ร้านภมรรุ่งโรจน์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อปีนี้ได้มอบรางวัลพิเศษให้กับศรทองอะไรบ้างอะครับ
เป็นขิมเจ็ดหย่อมค่ะ
ขิม
มีไม้สะเดากับไม้ประดู่
ขิมเจ็ดหย่องเซเลสแบบแบบนี้ใช่ไหมครับ
สแตนเลสค่ะ แบบนี้ค่ะ ไม้สะเดาค่ะ
ไม้สะเดานะครับ ก็จะเป็นออกสีเหลืองๆอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น
เป็นไม้ประดู่ค่ะ
เป็นไม้ประดู่นะครับ
อันนี้เตรียมไว้ให้แล้วค่ะ
อ๋อ นี่นะครับสองตัวเลยนะครับครับซึ่งจริง
สองตัวค่ะ
ๆ แล้วภมรรุ่งโรจน์ให้เรามาทุกปี <laughs> นะครับเนิ่นนานทีเดียวนะครับนะครับ
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกครับอันนี้
เป็นกล่องใส่ไม้ตีขิมอะค่ะ อันนี้ค่ะ
อ๋อ มันเป็นกล่องกล่องแข็งใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นกล่องไม้ค่ะ แล้วมีลายค่ะ
อ๋อ ใส่ได้กี่อันเอ่ย
จริง ๆ อันเนี้ยใส่ได้ถ้าถ้าเกิดสลับด้านกับหัวเนี่ยจะได้ทั้งหมดสี่คู่ค่ะ
อ๋อ ก็คือ
ถ้าถ้าสลับด้านด้านนี้อันนี้เบียดเข้ามาค่ะ
ฮะ ฮะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่
ผลิตภัณฑ์ใหม่เพิ่งออกมางานนี้เลยค่ะ
อ๋อครับเดิมเดิมนี้เราจะเป็นแบบไหนนะฮะที่ใส่ไม้เข็ม
งานแรก เป็นกระบอกใส่ไม้ตีขิมอะค่ะ
ครับ
อันเนี้ยค่ะ
อ๋อ นะครับ อันนี้ใส่ได้กี่
ใช่ อันนี้สองคู่ค่ะ
สองคู่นะครับ
จะใส่สบายๆ มีมีสีเยอะค่ะ เด็กๆชอบ
อ๋อ อันนี้จะเด็กๆนิยมนะครับ แล้วก็
ค่ะเพราะว่าสีจะแบบสวยเหมือนพาสเทล
สีหวานๆฮะ
หวานๆค่ะ
แล้วทนทานในแบบหนึ่ง
ทนค่ะ เป็นเป็น PVC เป็นกระบอก
ฮะฮะแต่อันนี้ก็สวยขึ้นเป็นอีกแบบนึงอ๋อ
ค่ะ
นี่มีหลายลาย
อันนี้มีหลายสีค่ะ
มีหลายลาย
อันนี้ใส่ขลุ่ยสองเราค่ะ
อ๋อนี่เป็นกล่องใส่ไม้ใส่ขลุ่ยนะฮะ
ใส่ขลุ่ยสองเรา
ได้สองเหลา
ใช่
นะครับ ก็มีจำหน่ายเหมือนกัน นี่พอดีเลย
ไม้ที่ขิมค่ะ
หลายแบบนะครับ มีอุปกรณ์
ไม้ดิดจะเข้
ไม้เดชเข้มีเป็นอะไรนะ
เป็นอะคริลิกค่ะอันนี้
นี่นี่เป็นอะคริลิกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นกระดูกค่ะ
นี่เป็นกระดูกนะครับแล้วแต่คนชอบ
ใช่
เขาควาย เฮ้ยนี่อะไรฮะ
ใช่ อันนี้เป็นเรซินค่ะผสมผงทอง
เป็นเรซิน อ๋อ
เป็นหล่อเรซินแล้วมีผงทองผสมด้วย
ผลิตภัณฑ์ใหม่
เอ๊ะน้ำหนักมันต่างกันนะฮะ ใช่ไหมน้ำหนักต่าง
ต่างค่ะใช่แต่ถ้าจะถ้าชอบหนักๆก็จะเป็นพวกเป็นกระดูกสีขาวๆเนี่ยค่ะ
อ๋อ แต่ว่าขนาดเท่ากันไหม
ตีน้ำหนัก ขนาดเท่ากันค่ะก็จะมีอาจจะมีทรงที่มีแบบมีฉัตรหรือว่ามีทรงหัวตัดค่ะ
มันมีทรงอะไรบ้างครับพี่หนอน เดี๋ยวดูซิ
จริง ๆ ก็จะมีที่แบบไม่มียอด อันนี้แบบมียอดนะครับ กับอันนี้ที่เป็นมา
อันนี้คืออะคริลิกใช่ไหม
เป็นอะคริลิก
ทั้งสองอย่างนี้คืออะคริลิก
อ๋อแต่ว่าขนาดเท่าเท่ากัน
ก็ ค่ะ
อันนี้เราจะมีสี่แบบเนาะก็จะมีกระดูกที่เป็นกระดูกล้วนๆนะครับ
ฮะ
อันนี้กระดูกล้วนๆ
ฮะ
แล้วก็เป็นผงงาช้าง
อ้าวเหรอฮะอ๋อแต่ว่าดูหัวมันต่างกันปะ
นี่ครับ นิดหน่อยครับนิดหน่อย
เหมือนกันไหมนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วแต่คนชอบ
ใช่ฮะแล้วก็เป็นอะคริลิก
อ๋อ
แล้วก็อันนี้จะเป็น
เป็นเรซิน
เรซินแบบนี้เป็นเรซิน
อ๋อฮะ
นะครับ แล้วก็ที่อันนี้ก็เป็นเขาควาย
แล้วก็มีเขาควายเผือกอันนี้สีขาว
เขาควายเผือกโอ้เยอะมาก
อ๋อ
แล้วก็ไม้ไม้มะเกลือนะครับ
เดี๋ยวนี้เยอะเดี๋ยวนี้เยอะ เดี๋ยวนี้เยอะเดี๋ยวนี้เยอะ
ค่ะ
ราราคาก็จะแตกต่างกันไปตามวัสดุที่เราเอามาทำ
ฮะ วัสดุธรรมชาติไม่มีแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้
เอ่อมีครับ
ต้องสั่ง
แต่ว่าเรารู้กันครับ
ต้องสั่งนะนี่ก็มีชิงนะฮะอ๋ออุปกรณ์
เออครับ
กวนซอค่ะ
ต่างๆอ๋ออันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เหรอคะ
เหรียญ
ครับ
เหรียญพระพิฆเนศค่ะของกรมศิลปากรปีสี่เจ็ดค่ะ
เหรียญพระพิฆเนศ
โอ้ร้านนี้มีทุกอย่างจริง
โอ้ นี่นะครับเป็นเหรียญบูชาสี่เจ็ดลักษณะขิมของภมรรุ่งโรจน์นี่เป็นอย่างไรบ้างครับ
อ่าถ้าพูดถึงรูปของรูปทรงนะครับ ก็คือจะเป็นฐานแบบคางหมูนะครับ
อ่าดูยังไงคางหมู
งานก็คือจะเป็นด้านด้านด้านล่างจะยาวนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ข้างล่างยาว
อ่า
ข้างบนจะแคบนะครับ
ฮะ
แล้วก็ของที่นี่จะมีเอกลักษณ์คือสีสันคุณภาพของของไม้ที่เอามาทำ
สีสันเป็นยังไงครับ
สีสันจะคือด้วยความที่มาตรฐานเป็นโรงงานอุตสาหกรรมอะครับ ก็คือจะพ่นสีเสมอนะครับ
ฮะ อ๋อ
พ่นสีสวยงามสม่ำเสมอ แล้วก็งานเนี้ยบเอาง่ายๆคืองานเนี้ยบ
อ๋อ
งานเนี้ยบนะครับ
ที่จริงเหมือนงานเฟอร์นิเจอร์เลยนะเรื่องสีอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ งานเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็จะมีเอาคัดวัสดุที่เอามาทำเช่น บริเวณนี้ที่เรียกว่ากระดูกอะครับกระดูก
นี่ยังเป็นกระดูกอยู่ใช่ไหมคะ
เรียกเป็นกระดูกครับ แต่ว่าที่อื่นน่าจะเป็นพลาสติกกันหมดแล้วตอนนี้
แล้วก็เอ๊ะเรายังเห็นว่าไม่ได้ใส่เป็น
ใช่ไม่ไม่มีเหล็กเสริมตรงนี้ใช่ครับ
โลหะ ฮะ
อันนี้คือเอกลักษณ์ของที่นี่เฉพาะ
ฮะฮะ
ก็คือจะมีจะเป็นกระดูกล้วน แต่ว่าคือทำเป็นกระดูกล้วนแต่สามารถทำให้เสียงขิมนั้นดังได้
มันคมชัดได้ฮะ
ใช่ นี่คือเอกลักษณ์เฉพาะของที่นี่ เสียงที่เขาจะละเอียดเทียบเสียงง่าย
ครับ
เทียบง่ายเราไม่ค่อยมีปัญหาด้านฝั่งฝั่งนี้นะครับไม่ค่อยเจอ
อ๋อ โหนี่เป็นพรีเซนเตอร์ของร้าน
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไหนคุณหนอนลองเสียงเลยครับเป็นยังไงครับ
อ๋อแต่ว่าก็คือตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เทียบ อันนี้ไม้สะเดาฮะไม้สะเดาก็จะเสียงนุ่มนิดนึง
เอ๊ะแล้วตัวตัวตัวของหย่องนี่มันเป็นไม้อะไรฮะ
ก็ไม้สะเดาเหมือนกัน
ไม้สะเดาค่ะ
หมายความว่าถ้าเผื่อว่าเราจะเป็นตัวขิมเป็นไม้อะไรตัวหย่องก็จะเป็นไม้นั่น
ใช่ค่ะ หย่องระคางก็จะเป็นไม้ชนิดนั้นค่ะ
อ๋อฮะ
คือแทบทั้งตัวเลย ยกเว้นหน้าหน้าไม้ของขิมที่จะเป็นไม้เฉพาะ
เป็นไม้เหมือน เฉพาะ
อันนี้ก็เป็นสูตรของร้านว่าหน้าไม้เป็นแบบไหน
ใช่ครับใช่
เอ๊ะผมเคยเห็นหน้าไม้ที่เราไม่ทาสีด้วยก็มีใช่ไหมยังมีอยู่ใช่ไหม
มีรุ่นที่โชว์หน้าไม้
มีค่ะ แต่เดี๋ยวนี้หาไม้ที่สวยๆแล้ว
มี ใช่
ฮะฮะ
ดีๆยากมาก
ไม้ไม่มีแล้วนี่เป็นไม้อะไรครับ
ไม้มะลิค่ะ
อืมก็มันจะเป็นสวนนี้ใช่ไหมครับ
เป็นลายของของเขาเลยค่ะ
ฮะฮะฮะ
ของที่ร้านจริงๆมีไม้แบบอะไรบ้าง
ก็มี
อย่างขิมอะครับ
ประดู่แล้วก็สะเดา
ตอนนี้มีสาม
แล้วก็มีมะลิ
เคยเห็นชิงชังอยู่พักหนึ่งเคยเห็นไม้สักด้วย
มีชิงชันด้วยค่ะ ไม้สักจะเป็นคำเป็นขิมสาย
มีอยู่ ผีผีผีเสื้อ
ผีเสื้อ
โอเค
ใส่ทองเหลืองค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นแปลว่าเรามีขิมคางหมู แล้วเรามีขิมผีเสื้อ
ค่ะกับ
ผีเสื้อ
ใช่ค่ะ
แล้วจำนวนหย่องนี่เรามีแบบไหนบ้างครับ
ถ้าขิมเป็นสายสเตนเลสก็จะมีเจ็ดหย่องเก้าหย่องสิบเอ็ดหย่องค่ะ
เล็กสุดอ่า
อ๋อมีถึงสิบเอ็ดเลยปกติแล้วตอนนี้กระเป๋าเป็นยังไงบ้างกระเป๋า
แล้วก็ กระเป๋าเป็น
กระเป๋าขิม
ตอนนี้เราเป็นเป็น soft case ใช่
เป็น
ของ
ไหมหรือ
soft
ที่นี่จะเป็นรุ่นอย่างเดียวเนาะที่อื่นจะไม่มีนะที่เป็นแบบ
อย่างนี้ค่ะ
soft case แบบนี้
อ๋อ
เจ้าแรกๆเลยมั้งที่ทำแบบนี้
ก็ทำให้น้ำหนักมันเบา
น้ำหนัก
นอกนั้นก็จะมีพวกถุงอื่น ๆนะครับ
ถุงเครื่องดนตรีอื่น
กระเป๋า อันนี้กระเป๋าใส่รางระนาดผืนระนาด
พื้น
ๆผืน
ค่ะผืน
ละนาดพื้นละ
ระนาด
ระนาด
นาดครับ
ม้วนกลม
ครับ อุดหนุนไปหลายอันแล้ว
เกือบได้ทุกอย่างอะครับ
น้องๆน้องๆเอาไปใช้หมด
ใช่
ยังไม่มีเหลือคืน
จริงๆจริง ๆ ไม่มีแค่ขิมครับ ที่นี่จะมีเครื่องดนตรีชิ้นอื่นอีกจะเข้ก็มีผืนระนาดเอกก็มีใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ๆค่ะ
แล้วก็ซอต่างๆ ก็มีที่ทำที่ผลิตเองที่โรงงานเลยขลุ่ยก็มีนะครับ
ฮะ ฮะ ฮะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งอุปกรณ์อื่น
นี่อุปกรณ์ค่ะตั้งขิม
อ๋อนะครับ เป็นขาตั้งขิม
อันนี้เป็นของเป็นเฉพาะของที่ของร้านเลย
อ๋อ เป็นเอกลักษณ์ของที่ร้าน
เพราะเดี๋ยวนี้แบบนักดนตรีคนที่มาเล่นดนตรีจะเป็นแบบผู้สูงอายุอะไรเงี้ยค่ะ จะสะดวกในการนั่งเก้าอี้ด้วย
ครับ แล้วร้านอยู่แถวไหนครับ
อยู่ที่หมู่บ้านนาราวันค่ะ
ตรงไหนเอ่ย
เลยสายใต้ใหม่มาค่ะ
สายใต้ใหม่
ตรงถนนบรมราชชนนี
ก็จะไปดูของได้ที่นั่นเลยใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
แล้วมี Facebook มีอะไรไหมครับ
มี Facebook ภมรรุ่งโรจน์ค่ะ
อ่าอ่า
เข้าไป search ได้ค่ะ
ภมรรุ่งโรจน์ทาง Facebook นะครับ
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ให้ได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
หมายเลขอะไรครับ
0818229184 ค่ะ
อ่าอันนี้อยู่โซนฝั่งธนใช่ไหมครับฝั่งธนนะครับนี่ครับร้านภมรรุ่งโรจน์นะครับ
ฝั่งธนค่ะ แต่โรงงานเราอยู่ที่หนองแขมค่ะ แต่หน้าร้านจะอยู่ที่ตลิ่งชัน
โอเคครับ ครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าใครอยู่แถวแถวบางพลีก็แวะไปทางนี้บ้างก็ได้นะครับ พี่ๆน้องๆกันนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับที่สนับสนุนศรทองมาทุกปีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ขอบคุณครับอ่า。